สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็น พระสมเด็จนี่นะครับ เป็นพระสมเด็จปิลันทร์นี่นะครับ พิมพ์ ปางปฐมเทศนานะดูนะครับเนาะนี่นะครับ ดูความเก่าของนะครับเนาะ เนื้อผงเห็นไหมครับเนาะวันหน้าเนี่ยขาวๆเหลืองๆนะครับผมนะ นี่นะครับ คือนะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับสร้างโดยศิษย์เอกองค์หนึ่งของสมเด็จโตนะครับแล้วก็มีผงเก่าของสมเด็จโตนะครับเนาะ ก็คือนะครับเนาะ สมเด็จนะครับพระพุทธาจารย์นะครับเนาะหม่อมเจ้าทัตเสนีวงศ์นะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับเนาะ สร้างตั้งแต่ปี2417นะครับเนาะยันท่านมรณภาพ244กว่านะครับเนาะนะครับ คือนะครับเนาะหม่อมเจ้าทัตเนี่ยนะครับท่านเป็นนะครับเจ้าอาวาสนะครับวัดระฆังนะครับ ต่อจากสมเด็จโตนะครับเป็นศิษย์เอกแล้วก็เป็นเจ้าอาวาส ต่อกันเลยอะนะครับเนาะนะครับ เป็นต่อกันเลยนะครับเนาะนะครับก็คือนะครับเนาะเป็นศิษย์เอกขลังใช้ได้สบายใจนะแล้วก็ดูนะครับ ผงสมเด็จโต เก่าๆใช่ไหมครับเนาะนะครับดูนะครับเนื้อผงเก่าๆนะครับดูคราบไข่มีนะเก่าไหมครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยดูนะครับ นี่นะครับ นะครับเดี๋ยว ก็เช่นเคยนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับแนวทางการเล่นหานะครับเนาะก็คือให้ดูพิมพ์นะครับเนาะ พิมพ์นะครับว่านะครับอันนี้รุ่นนี้เขาเล่นเป็นของหลวงพ่อนี้หลวงพ่อนี้สร้างมีประวัติอย่างนี้อย่างนี้นะครับแนวทางการเล่นหาในความหมายผมก็คือให้ดูพิมพ์นะครับ ว่าเขาเล่นหาเป็นอะไรยังไงนะครับเนาะนะครับ <coughs> ก็เหมือนเนี่ยนะครับถูกไหมครับเหมือนเหรียญบาทนะครับถูกไหมครับ อย่างนี้นะพี่นะเหรียญ1บาทถูกไหมครับนะเหรียญ2บาท5บาท10บาทถูกไหมครับแบงค์10 20แบงค์100 500 1000ถูกไหมครับ ความหมายมันแค่นั้นเอง นะครับแต่นะครับนะพระแท้เรามาดูที่พระกันนะครับเนาะเราพูดคุยกันนะครับเนาะความหมายของนะครับ ช่องเราเป็นอย่างนั้นนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันต้องเรียนรู้ได้นะครับเนาะไม่ใช่แบบ มันแท้เพราะเป็นพระผมมันแท้เพราะเป็นพระคนนู้นมันแท้เพราะเป็นพระคนดังคนนี้ไม่ใช่ นะครับความรู้นะครับ ความรู้นะครับหรือความจริงนะครับเนาะ มันต้องพูดนะครับแล้วมันต้องมีหลักฐานนะครับ <coughs> ที่ให้ดูกัน ที่ให้ไปแบบไปดูได้ไปเรียนรู้ได้นะครับเนาะก็ผมบอกตลอดนะพระเครื่องไม่มีราคากลางนะครับเนาะ นะครับ พระเครื่องมีราคากลางอย่างนั้นนะครับคุณลองไปขายนะครับไปลองดูไม่ต้องเชื่อผมนะครับไปลองขายตามร้านต่างๆนะครับมันราคาเท่ากันไหม มีใครให้ราคาเท่ากันไหมมันจะซื้อด้วยหรือเปล่าเหอะถูกไหมครับ แต่ทองนะครับมีราคากลางครับนะครับไม่ว่าจะร้านปากซอยหรือร้านเยาวราชถูกไหมครับมันก็ต้องมีเกณฑ์ของมันมันมีราคากลางจริงๆนะครับแต่พูดนะครับเนาะบางทีเอาราคากลางเก็บสะสมแล้วจะขึ้นนะครับเนาะนะครับ บางทีนะครับเนาะเป็นกลยุทธ์หลอกคนเข้ามาลงทุนนะครับ หลอกคนรวยเข้ามาลงทุนในวงการพระเครื่องนะครับจริงๆนะครับเนาะมันพระเครื่องคือไม่ต้องหลอกหรอกไม่ต้องหลอกใครหรอกนะครับ พระเครื่องนะครับเนาะ เขาสวยงามด้วยพุทธศิลป์นะครับแล้วก็ความเก่านะครับแล้วก็นะครับ พุทธคุณครับนะครับจุดขายเขาคือสิ่งนั้นนะครับจุดขายเขาไม่ใช่แบบเอ้ยมันมีราคากลางเก็บไว้ราคาจะขึ้น ไม่ใช่ครับนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปหลอกลวงแหกตาใครนะครับ นะครับแล้วยิ่งพระด้วยนะครับเนาะควรจะนับถือศีลนะครับเนาะ ไม่ต้องไปโกหกเขาหรอกนะครับเนาะเขาจะเก็บไม่เก็บมันก็เรื่องของเขานะครับเนาะพระเครื่องนะครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นของคนรวยเล่นอย่างเดียวนะครับ คนจนก็เล่นได้ครับนะครับเพราะมันมีราคาตั้งแต่หลักสิบนะครับ หลักสิบหลักร้อยยันหลายๆล้านนะครับมันมีทุกเกรด นะครับไม่ใช่ว่าพระถูกจะไม่ดีนะครับเราศึกษาดีๆนะครับผมนะ ก็มานะครับเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับอันเนี้ยที่ผมบอกตลอดนะครับนี่นะ ก็ดูนะครับ ดูพิมพ์นะครับเนาะขาวๆเรื่องๆเนื้อหานะครับแล้วก็เนี่ย นี่นะครับ ก็มาดูพิมพ์ครับดูนะ นี่เห็นไหมครับ พระสมเด็จปิลันทร์นะครับนะพิมพ์ปางปฐมเทศนานะครับผมดูนะ เห็นไหมครับดูนะเนื้อหาเก่าๆขาวๆเหลืองๆเห็นไหมครับ เนี่ยพี่ดู นี่นะครับ สวยไหมครับนะสมเด็จปิลันทร์นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับพระถ่ายวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์ปางเหมือนมือท่านจะยกนะเห็นไหมครับ มือท่านยกข้างหนึ่งนะครับก็เลยว่าพิมพ์ปางปฐมเทศนานะครับผม ก็ขออนุญาตเข้าไปดูขออนุญาตเจ้าของพระด้วยนะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับนะ พระสมเด็จปิลันทร์พิมพ์ปางปฐมเทศนาเนื้อขาวนะครับเนาะนี่นะ นี่นะด้านหน้าด้านหลังเห็นไหมครับเนาะ นี่นะครับ เป็นอุ้มๆนะครับเหมือนประทุนนะครับเห็นไหมครับเหมือนประทุนเหมือน คล้ายๆหลวงปู่อ้นวัดบางจากนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับหลังประทุนนะครับผมด้านหน้านะครับดูความเก่าแล้วกันด้วย เนี่ยเห็นไหมครับ นะ นี่นะพี่ แล้วก็วันหน้าเห็นไหมครับขาวๆเหลืองๆที่ผมบอกนะครับเนาะนี่ นะครับ ก็นะครับเนาะ เช่นเคยนะครับเนาะ ดูพระสองพระกับผมนะครับหรือพูดคุยเรื่องพระกับผมเนี่ยนะครับ ผมจะให้ความสำคัญเรื่องนะครับการเทียบเคียงอายุถูกไหมครับ นะครับ คือพระสมเด็จ พระพุทธาจารย์เนี่ยนะครับหรือหม่อมเจ้าทัตเสนีวงศ์เนี่ยครับก็คือศิษย์องค์หนึ่งของสมเด็จโตคือผมพูดถูกไหม นะครับก็สร้างพระตั้งแต่2417นะครับหลัง2417ยัน244กว่านะครับนะครับ เราก็จะเทียบเคียงอายุจากอะไรนะครับก็จากศิษย์ท่านนั่นแหละนะครับดูนะครับ มาดูนะครับ <coughs> นี่ หลวงปู่ปั้นนะครับ วัดสะพานสูงนะครับเห็นไหมครับบรรณะขาวๆเหลืองๆเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับแล้วดูด้านหลังเนี่ย ขาวๆเหลืองๆเห็นไหมครับนะความเก่า ของเนื้อผงนะครับ นี่ ดูปู่ปั้นสะพานสูงนะครับนะเนื้อแก่งๆนะครับเนื้อจอแก่งๆขาวๆเหลืองๆเห็นไหมครับ นี่ นะครับอ่ะ มาอีกองค์หนึ่งก็ได้นะครับหลวงปู่ภูวัดอินนะครับเนาะ ขาวๆเหลืองๆเห็นไหมครับ อันนี้ยุคต้นท่านเห็นไหมครับ เนี่ย นะเนื้อจอแก่งๆนะครับแล้วก็นี่นะครับ เนี่ยแต่วันหน้าผงนะครับเนาะจอขาวๆเหลืองๆนะครับผม นี่นะ เนี่ยดูนะครับเนาะ ของเก่านะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับนะเขามีธรรมชาติความเก่านะครับเนาะนะครับให้เราดูอยู่แล้วไม่มี นะครับมันไม่ยากหรอกนะครับเนาะ เหมือนบางทีก็บางคนก็คิดว่ามันยากแต่จริงๆมันไม่ยากหรอกนะครับเนาะเหมือนเราไปซื้อบ้านนะครับเนาะบ้านมือหนึ่งกับบ้านมือสองนะครับผมถามจริงๆเลยนะครับตรงๆเลยนะครับจะได้แทงใจดีจะได้แทงใจดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม้บ้านปูนนะครับนะ มีใครโง่มั้งมีใครโง่ไหมครับโง่พอที่จะไปซื้อ บ้านมือสองในราคามือหนึ่งผมถามหน่อย ถูกไหมครับ มีใครโง่ขนาดนั้นไหมครับถูกไหมครับ มันดูรู้ครับ <laughs> นะครับมันดูรู้ครับนะครับ มันมีจุดให้ดูครับนะครับทั้งสีภายนอกภายในอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในภายในบ้านนะ ถูกไหมครับบ้านสร้างใหม่กับบ้านเก่าอ่ะนะครับ มันดูรู้ครับนะครับมันเหมือนกันนะครับ พระเครื่องนะครับเนาะ ความเก่านะครับ มันมีให้ดูมันดูรู้ครับนะครับแค่คุณดู ให้เป็นนะครับนะคุณไม่ได้ไปหลงกับไอ้พางเก่าอ่ะนะครับไอ้พางเก่าอะไรอย่างนั้นนะครับเนาะ ของทุกอย่างนะครับเนาะนี่นะครับ ผงนะครับเนาะผงดินชินผงนะครับลักเชือกโลหะนะครับมันมีธรรมชาติของเขาเนี่ยดูนะครับ เนี่ยดู ขาวๆเหลืองๆไหมครับนะเก่าไหมครับนะดูไขต่างๆนะครับอ่ะอีกทีนะครับหลวงปู่ปั้นสะพานอุ้ย หลวงปู่ปั้นสะพานสูงนะครับนี่เห็นไหมครับขาวๆเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ แล้วการเหลืองของเขานะครับเนาะการเหลืองของเขานะครับ มันจะไม่เหลืองแบบเป็นปื้นเห็นไหมครับจะเหลืองแบบเนี่ยนะครับมันจะมีวันหน้าเนี่ยขาวเหลืองเห็นไหมครับมันจะมี เนี่ยจะมีดีเทลแยกย่อยข้างในเห็นไหมครับ ไม่ใช่เหลืองก็เอ้ยเหลืองปื้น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 แบบไปป้ายอย่างนั้นนะครับ ไอเหลืองปื้นปื้น นะครับมันไม่ใช่เหลืองปื้นอย่างนี้แบบพระเก๊อย่างนี้เห็นไหมครับ อันนี้พระเก๊ เห็นไหมครับเหลืองปื้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับบางคนจับไอ้เหลืองเหลืองขาวๆโอ้ยเหลืองนี่ไงเหลือง ไม่ใช่ครับนะครับดู นะครับเนี่ยคราบไขมันก็พยายามทำนั้นเป็นงานของพระเก๊เห็นไหมครับแต่ดูเหลืองมันคนเหลืองคนละอย่างเห็นไหมครับ เหลืองธรรมชาตินะครับเนี่ย ที่ผมบอกไหมครับนะ นี่ จะเหลืองแบบเห็นไหมครับมีดีเทลมีรายละเอียดเห็นไหมครับนะเหลืองเหลืองขาวๆนะครับไม่ใช่เหลืองปื้นเดียว อย่างนี้นะครับจับใจความให้ถูกนะครับทำความเข้าใจกับมัน นะครับเห็นไหมครับเนี่ยหลวงปู่ปั้นนะครับ เห็นไหมครับเหลืองเหลืองขาวๆไหมครับจะมีเหลืองแบบเนี่ยมีเหลืองแยกย่อยไหมครับดูหน้าหน้าเหมือนกันเนี่ยหน้าผ่าเหมือนกัน ตรงเสียนเห็นไหมครับ เหลืองไปเลยนะครับ กับเหลืองเห็นไหมครับเหลืองขาวๆเหลืองเหลืองขาวๆเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยดูจุดนะครับเนาะเนี่ย นะครับความหมายผมนะ ครับ นะครับจะได้เข้าใจกันนะครับ ก็นะครับเนาะ ชมพระสองพระกับผมก็นะครับเนาะนี่แหละครับจะได้มีของ ได้ดูของหลายๆอย่างนะครับเราเอามาเปรียบเทียบกันเราเอามาคุยกันนะครับ มันจะได้เห็นภาพนะครับ พูดไปเรื่อยอะไรบางทีมันก็ไม่เห็นภาพนะครับเนาะ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็อึ๊บมาโอเคนะครับมาลงกล้องกันนะครับเป็นพระสมเด็จปิลันนะครับเนาะ พิมพ์ปางปฐมเทศนานะครับเนาะเป็น สร้างโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับหม่อมเจ้าทัตเสนีวงศ์นะครับสร้างราวๆปี2417นะครับ เป็นต้นมานะครับเนาะเป็นศิษย์เอกองค์หนึ่งของสมเด็จโตนะครับเนาะ ดูความเก่าของเนื้อผงนะครับ เนี่ยนะครับขาวๆเหลืองๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวเพื่อให้ดูคราบไข่นะครับ การเซตตัวไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยขาวๆเหลืองๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็ความแห้งนะครับความแห้งของเนื้อผงนะครับความแห้งของเนื้อหานะครับอย่าลืมนะครับเนาะ เก่าจนมันเกิดไขได้นะครับนะความแห้งอะไรเงี้ยของเนื้อหามันต้องมีนะไม่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับความแห้งความเก่าของเนื้อหานะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับดูความเก่าขาวๆเหลืองๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมาตลอดมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับแบบเป็นกำลังใจนะครับหาพระใหม่ๆมาลงคลิปนะครับ ให้ชมกันนะครับแล้วก็ลงแค่นี้แหละนะครับเนาะนะครับก็ไม่ได้เน้นขายอะไรมากมาย นะครับก็เน้นแบ่งกันชมพูดคุยกันมากกว่านะครับในวันละองค์นี่แหละนะครับ มีช่องทางเดียวนะครับเนาะทั้งทางเฟซมี2ช่องทางนะครับทางเฟซกับทาง YouTube เนี่ยนะครับแต่ทาง YouTube นะครับก็เอาพระในนี้แหละแชร์ไปไม่ใช่ว่า YouTube อีกองค์ ไม่ใช่ว่าเฟซอีกองค์ YouTube อีกองค์ไม่ใช่นะครับเนาะ นะครับองค์เดียวกันนะครับมี2ช่องทางแต่พระวันละองค์ครับนะครับไม่เน้นนะครับไม่เน้นขายครับนะครับเน้นพูดคุยกัน นะครับเพลินๆไปนะครับให้ความรู้กันนะครับเนาะได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่าถือ สาอย่าอะไรกันนะครับเนาะพูดคุยกันนะครับคนไทยเหมือนกันนะครับ คนไทยนะครับเนาะ ไม่อยากเป็นทาสใครอยู่แล้วนะครับ ไปแบบ โอ้ไปประจบประแจง ประเทศอื่นก็นะครับก็ไม่สมควรนะครับ คนไทย มัน มีศักดิ์ศรีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนั่นแหละที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อีกทีนะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมมาด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ